ปรารภธรรมเพื่อ เป็นประโยชน์เป็นสาระ แก่ชน พุทธบริษัทของเรา
พระธุดงค์ก็ต้อง
การเดินทางของมนุษย์เรา ตั้งแต่เล็กจนโตจน แก่ชราแล้วก็ ตายไป หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการที่เราได้เก็บเกี่ยว ทั้งบุญและบาป บางคนก็สั่งสมคุณงามความดีไว้มาก บางคนก็ ประมาทพลาดพลั้ง ในเรื่องของศีลในเรื่องของธรรม ในเรื่องของการ ทำคุณงามความดี แก่พระศาสนา ทั้งแก่ตัวเราเอง และก็ บุคคลทั้งหลาย ผู้ที่เจริญในธรรมเจริญใน ศีลนี่ บุคคลทั้งหลายผู้เข้าใกล้ผู้อยู่ใกล้ ก็จะได้รับความชุ่มเย็นใน สัมผัสนั้น เพราะว่า จิตใจอันงดงามคือเมตตาธรรมนี่มันจะเกิดมาจากภายในแผ่ออกไป ถึงบุคคลภายนอกถึงสรรพสัตว์ ถ้าว่าเรา เจริญภาวนาได้ ทรงธรรมได้ในจิตใจของเรานี่ เราก็สามารถที่จะแผ่ เมตตาธรรมสู่ สรรพสัตว์ เราอื่นๆนั้นได้ ถ้าครูบาอาจารย์ท่าน เจริญภาวนาหรือว่าท่านจาริกหรือว่าท่าน ทำความเพียรในสิ่งใดอันเป็นประโยชน์สารธรรมแห่ง สารูปของท่านนี้ ท่านก็จะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างเช้าในท่านไปบิณฑบาตนี่ก็ ท่านก็ยังให้คนชาวโลกได้เห็น ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจ้าบิณฑบาตนี่เราก็ เย็นชุ่มใจ ที่ว่าท่านเดินผ่านหรือว่าท่าน ภิกขาจารย์ผ่านหน้าบ้านเราอย่างนี้ เราจะเกิดความชุ่มเย็นในจิตใจของเรา ยิ่งครูบาอาจารย์ที่ท่านทรงศีลทรงธรรมแล้วด้วยนี่ เราเข้าใกล้แล้วก็อุ่นใจก็เย็นใจ อย่างนี้ เราพุทธบริษัท ก็จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งค้นคว้า ในสัมภารธรรม สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อ จิตใจของเราอาหารหยาบนี่เรา จึงใช้การขบการฉันการบริโภคอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อ บำรุงหล่อเลี้ยงกายของเราแต่ว่า อาหารของจิตใจของเรานั้น เราได้เสพเราได้ป้อน ให้กับจิตใจของเรามากมาย เพียงใด นี่สิ่งที่น่าคิดเหมือนกัน บางครั้งบางทีในจิตใจของเราไม่ได้พบแม้กระทั่งความสงบ เพียงชั่วลัดมือเดียว มีครั้งหนึ่งผู้พูดนี้ ได้เสพถึงปิติ ในพรรษาที่ 3พรรษาที่3มันมีความสุข ทำความเพียรอย่างหนักหน่วงมันมีความสุขในจิตใจ ถามครูบาอาจารย์ท่าน ท่านก็แนะนำสั่งสอนในส่วนที่เป็น ข้อปฏิบัติ ต่างๆเหล่านี้ แต่ว่ามา ก็เมื่อเรามีความสุขในจิตใจของเรา อย่างพื้นๆเนี่ยเพราะมันเป็นโลกียสุขอยู่แต่ว่ามันเป็นความสุขที่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า เป็นยังไงคือว่ามันสุขมากสุขเกินกว่าที่เราต้องเกิดมาแล้วไม่เคยเจอ มันไม่ได้ แอบอิงในอามิสในสิ่งใดเหล่านี้ พุทธบริษัท จึงจำเป็นที่ต้องรีบเร่งขวนขวายในเรื่องของ ศีลในเรื่องของทานแล้วก็ ในเรื่องของการเจริญภาวนาเป็นสิ่งที่สำคัญ ตะวันขึ้นลับไป เช้า ค่ำเช้าค่ำไปอย่างนี้ อัสดงคตมืด แผ่ทั่วอนันตกาล เราเป็นผู้หลับไหลอยู่ในวัฏสงสาร เมื่อได้ฟังเสียงระฆังเสียงฆ้องเสียงกลองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปลุกเรา เอิ้นภาษาอีสานที่เรียกว่าเอิ้น เอิ้นให้ลุกปลุกให้ตื่นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่วัดกับท่านแล้วท่านตีระฆังปลุกอย่างเดียวไม่ใช่นะ หมายถึงว่า เสียงศีลเสียงธรรมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เป่าร้อง ก้องพงไพรอยู่นี่ เราได้ยินได้ฟัง เราก็ควรที่จะตื่นจากการหลับไหลอันนั้น นี่อย่างนี้ เพราะว่า บางคนก็หลับไหลจน หน้าที่สุดท้ายก็ยังไม่ตื่นเลยก็มีเนี่ย อย่างนั้น เราจึง น้อมจิตน้อมใจของเรามาสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมบ้างให้จิตใจของเรา ให้ได้เสพธรรมะ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ประพฤติปฏิบัติ ของไม่เคยมันก็ยากนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เหลือกำลังไม่เหลือกำลัง เด็กก็ทำได้ คนแก่ก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ หน้าที่ของท่าน ท่านทำหน้าที่ของท่าน ในส่วนที่ว่า สิ่งใดที่จะ เป็นประโยชน์เป็นสาระแก่พุทธบริษัท มากที่สุด ให้คุ้ม กับก้อนข้าวที่ พุทธบริษัทของเรานี่ ได้ใส่ได้ทาน พูดกันง่ายๆนี่แหละ จึงจะเป็นที่ครูบาอาจารย์ต้องลุก ออกมาเพื่อ กูร้องพวกเรา ญาติโยมพุทธบริษัทให้ หันหน้าสู่ศีลสู่ธรรม เหล่านี้ในเบื้องต้น เมื่อเราเข้ามาบวช อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว สิ่งสำคัญที่เราจะต้อง พึงกระทำในกิจในข้อวัด อันเราจะต้อง ภาคเพียรแล้วก็ ทุ่มเทและก็เสียสละ นั่นคือกิจ วัดวาอันใดที่เราจะทำได้เราก็ทำทั้งหมด ข้อนี้ผู้มาบวชก็จะรู้นะ กิจของวัดของวามีสิ่งใดบ้างอะไรบ้าง ที่เราจะต้องทำ เมื่อก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นแล้วก้าวผ่านกิจข้อวัดอะไรต่างๆเหล่านั้นแล้ว เราก็มาสู่การประพฤติปฏิบัติ ในเบื้องต้นเราก็ต้องฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นี่ เพื่อให้เกิดปัญญาใน อรรถในธรรมใน เทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ทำไว้ในใจแล้วก็จดจำไว้ ในสิ่งใดหลายอย่างแล้วก็ศึกษาใน การอ่าน หนังสือตำรับตำราและข้อสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจะต้อง เอาสิ่งเหล่านั้นที่เราได้ศึกษาค้นคว้าแล้วนั้นมา ปฏิบัติ กับตัวของเราเอง เพราะว่าพระศาสนาของเราเป็นศาสนา ของการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ ไม่ใช่ได้อ้อนวอนขอในสิ่งต่างๆจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราจะพ้นทุกข์ไม่ได้ เส้นทางนั้นอริยมรรค สมเด็จพระบรมศาสดาท่านทรงชี้แนวทางชี้แนะไว้แล้วส่วนผู้ที่จะเดินไปนั้น ก็คือพวกเราเอง เพราะว่าเส้นทางแห่งธรรมนั้นพระพุทธองค์ ทรงชี้แนะไว้แล้ว เมื่อบวชสู่สำนักพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว สิ่งที่เราจะต้องสำเนียกสำนึก ระลึกให้มากก็คือ การสำรวมอินทรีย์ ก็คือ อินทรีย์สังวร ในสิ่งที่เราจะต้องเจอ ในสิ่งที่เราต้องเห็น ได้ยินและได้ฟัง ต้องเข้าใจว่าอินทรีย์สังวรนั้นคืออะไร การสำรวมระวัง การเดิน การนั่ง การขบการฉัน การคูเหยียดก้มเงย เหล่านี้ ก็จะเป็นเพียงสารูป เรียกว่าอินทรีย์สังวรนั้นเป็นสิ่งที่เกิดภายในจิตใจของเรา ที่เราจะต้อง ระวัง ให้มาก ให้เข้าใจคำว่าอินทรีย์นี่ก็คือว่า ความเป็นใหญ่ อินทรีย์ความเป็นใหญ่ ในอายตนะ ทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเป็นใหญ่ ในรูปที่เห็นนั้น ตาเห็นรูป เราพิจารณา ในสิ่งที่เราเห็น แล้วก็ทำไว้ในใจ พิจารณาให้มันแยบคาย ถ้าเราสังวรระวังที่จะไม่เห็น แต่เมื่อเห็นแล้ว เราต้องมีสติ มีขันติ มีปัญญา มีวิริยะความภาคเพียร ในสิ่งที่เราเห็น พิจารณาให้แยบคาย เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งมวลนั้นมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ตัวตน บุคคลเราเขา เมื่อความเป็นใหญ่ในตาเห็นแล้ว ในจิตใจของเราเห็นแล้ว